ฮะไก่โอโล
ยายาโอโลเม็ดเดียว
ยังมีอยู่นี่เอล่ากินไหมอ่ะ
เล่นในเลยเม็ดเหลียว
ตอนนี้ให้ยายยายโฟนนอกโอโลเร่งเร็ว
โอโล
ใครโอโลนอกโอโลเร็ว
นกโอโล
แม่ที่เอาอะไร
เอาอยู่ไว้
เอาเลย เอาเลยล่ะ
เอาเลย
เอาอยู่ไว้
เอาเลยเอา
เอาอยู่
เอาเลยบอกยายเลยบอกยาย
บอกดิ
เอาอยู่ไว้
ว่าเอาเลย เอาเลยว่ะนะ
เอาอยู่ไว้
เอาเลย
ขอ ขอขอ
ขอขอ
อ้ำ
ขอขอ
เม็ดเหลียวบอกเม็ดเหลียวเร็ว
ขอเลย เม็ดเหลวเลยบอกยายว่าเม็ดเหลว
เน็ตเดียว
เอาเลย
เอาเลย
เอาด้วย
นี่เขาเรียกอะไรนะ
ตัว
เกือกอ๋อโอเคนะ
ใหญ่ๆโอโล
เยอะๆเอาเลย
เอาเลยมาเร็ว เอาลูกแตงเลย
ถ้าพูดเอาไหม
เอาเลย
เอาเลยร้อยไหมโอโลลาวร้อยไหม
เอาเลย รู้จัก
ใคร
กะ
ห้องตา
กะ
ใครโอโล
กะ
ใครโอโล
กะโอโล
อ๋อตาโอโล
ไอ
ใครเหนื่อย
กะหน่วย
ตาเหนื่อยตึงน้องเอล่าเหนื่อยไหมเอล่าเหนื่อย
แม่เหนื่อยไหมแม่เหนื่อยไหม
เนี่ย
แม่เหนื่อยเร่งที่
นั่นน้อย
เออเอาเลย เอาเลยไหม
เดินเดินเดิน
วางลงเร็ว เอาเลยไหม
อะไร
เอาเลย เอาเลยไหมนะ
โอ้ย
บอกแม่เร็วเอาเลยค่ะ
โอ้ ย
เอาเลยก้อนหินก้อนหินว่ะจ้ะ
ตัวแห้ง
ก้อนหินเออก้อนหินนะน้องเล่นก้อนหินไหม
ที่จุน
ก้อนหิน
ตัวนี้
เออก้อนหินค่ะ
ตัวนี้
ก้อนหินค่ะก้อนหินว่ะจ้ะ
อร
โอ่
อย
โอ้้คำอร่อยใหญ่จังเลยไหนทำอีกทีสิทำ
อร่อยจัง
ตัวที่อร่อย